สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีนักเรียนป .หก ทุกคนนะครับลูกๆทุกคนสบายดีนะครับ สบายดีนะครับ
ครับ
โอเคสบายดีทุกคนนะครับงานเยอะไหมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
งานเยอะไหมครับ
ไม่ค่ะ
โอเค ครับนักเรียนก็จัดสรรเวลานะครับแบ่งเวลาของตนเองนะครับ เวลาไหนที่ต้องทำงานส่งนะครับเวลาไหนที่ต้องเรียนนะครับ เวลาไหนที่ต้องทำภารกิจส่วนตัว เวลาไหนที่ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ตายายอยู่บ้านทำงานบ้านนะครับ นะ เพราะหน้าที่ของเรามีหลายอย่างพร้อมๆกันนะครับ ก็อย่าให้มันขาดตกบกพร่องสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับก็ต้องทำไปพร้อมๆกัน นะครับเป็นการฝึกนะครับฝึกการมีวินัยของในตนเองนะครับ โอเคนะครับ กูเริ่มเลยนะครับ
ครับ เริ่มเลย
วันนี้นะครับเนื้อหาง่ายๆนะครับเนื้อหาง่ายๆการใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลนะครับจริงๆแล้วมันเป็น มันเป็นตัวชี้วัดหรือจุดประสงค์ที่ต้องเรียน ในตอนท้ายๆแต่ว่า ครูก็ได้สอนพวกเราแล้วล่ะแต่ว่า ก็อยากเอามาทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ การใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูลนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ นะครับ ก็ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ จำเป็นเพราะว่า นักเรียนจะทำอะไรนักเรียนก็ต้อง เอาแหล่งความรู้ที่อยู่อินเทอร์เน็ตเป็นหลักนะครับเป็นหลักในการค้นหาข้อมูล นะครับ ครับรับเพื่อนก่อนนะ พวกเรานี่ อยู่กับหน้าจอ อยู่กับหน้าจอนานนี่ ก็ต้องพักบ้างนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ตลอดนะลูกก็ต้องพักหน้าจอบ้างบางทีสายตามันจะตัดทำให้สายตา มันเสียแล้วก็ แล้วก็กะจ้องเกินไปทำให้จะทำให้ปวดหัว นะครับเพราะนั้นต้องพักสายตาบ้างมองไปยาวๆนะครับไปดู ต้นไม้มองไปไกลๆแบบนี้ดูต้นไม้ดูอะไรไกลๆแบบนี้บ้างเป็นระยะนะครับอย่าอยู่กับหน้าจอนานๆนะครับเป็นอันตราย ครับ ครูก็พยายามจะ สรุปเนื้อหาให้มันสั้นๆนะครับเพราะ เพราะโชคดีที่วิชาของครูเป็นวิชาที่ ไม่ยากนะครับ เป็นวิชาที่ไม่ยากและเป็นวิชาที่นักเรียนใช้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ครูต้องการที่จะหนักตระหนักแล้วก็ ให้เห็นคุณเห็นโทษนะครับ การใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับการใช้งานอินเทอร์เน็ต นะครับ ในการค้นหาข้อมูลนะ ในการค้นหาข้อมูลนะครับจุดประสงค์ของวันนี้คือใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูลนะครับพวกเธอก็ ทำเป็นอยู่แล้วนะครับทำเป็นอยู่แล้วแต่ว่า มา มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วมาดูว่าอันไหนที่ ที่ต้องให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็ ต้องตระหนักนะครับ นักเรียนใช้ประโยชน์ จากอินเทอร์เน็ตในเรื่องใดบ้างครับนักเรียนช่วยครูตอบนะครับ ใช้ประโยชน์
การสื่อสารค่ะ
เพื่อการสื่อสารเหมือนตอนนี้เนาะมีอะไรบ้างใช้อินเทอร์เน็ตครับ ใช้ประโยชน์เรื่องใดบ้าง
ฟังเพลงครับ
หืม
ฟังเพลงครับครู
ฟังเพลง entertain ใช่ไหมเออฟังเพลงทำอะไรอีก
หาข้อมูลค่ะ
หาข้อมูลนะครับหาข้อมูลในการเรียนหรือหาข้อมูลในสิ่งที่เราอยากรู้ในเรื่องนั้นๆใช่ไหมครับ อืมมีอะไรอีกเอ่ย
เล่นเกมครับ
เล่นเกมคลายเครียดนะครับเล่นเกมคลายเครียดเล่นเกมที่มีประโยชน์นะครับคลายเครียดแล้วก็รู้จัก แบ่งเวลานะครับไม่ให้นานเกินไปนะครับไม่ให้ไม่ให้หมกมุ่นและทำให้เสียการเรียนเสียงานอย่างอื่นนะครับก็เล่นได้นะครับแต่ต้องมีเวลานะครับแล้วก็ไม่นานเกินไปนะครับมีอะไรอีกเอ่ย โอเคนะครับเดี๋ยว พอพอครูบรรยายปั๊บนี่ครูจะปิดไมค์ก็คือพอเธอตอบเธอค่อยเปิดไมค์นะนะครับ แล้วระหว่างที่พูดอาจจะมีหยุดบ้างก็ต้องขออภัยลูกๆเพราะว่าเพื่อนเธอก็เข้ามาตลอด เข้ามาตลอดครูก็ต้องคอยรับอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องรู้จักตรงเวลาด้วยนะครับรู้จักตรงเวลาด้วย เวลาครูสอนแล้วคนที่เข้ามาทีหลังเนี่ย ข้อเสียของมันก็คือว่าครูต้องขัดจังหวะในการที่จะไปรับพวกเธอนะครับอ่ะโอเคต่อไปนะครับ นักเรียนเห็นหน้าจอครูชัดเจนนะลูกตัวหนังสืออะไรชัดเจนนะตัวใหญ่อ่านได้นะ
ครับ
อ่านได้ค่ะ
โอเคโอเคโอเคผ่านนะครับโอเคผ่าน โอเคผ่านนะครับ นักเรียนมีวิธีค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตอย่างไร ใช้โปรแกรมอะไรค้นหา ข้อมูลบนเว็บ ส่วนมากใช้อะไรครับโทรศัพท์
Google
Google
คุณค่ะ
Google
Google
ครับ YouTube ครับ
YouTube อ่า YouTube ก็ค้นหาพวกวิดีโอ พวก ต่างๆ YouTube Google นะ คงไม่มีใครไม่รู้จัก โอเค เอา นะครับเอา ผ่านผ่านนะครับ มาทำความเข้าใจและเทคนิคต่างๆในการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อค้นหาข้อมูลกันดีกว่านะครับ การค้นหาข้อมูลมีเทคนิคด้วยนะมีเทคนิคด้วยนะครับ ต่อมา เดี๋ยวครูให้ดูวิดีโอ สื่อวิดีโอแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บ
เรียกครูไปถึงสิบโมงใช่ไหมครับ
ของครูของครูถึง เก้าโมงครึ่งลูก
อ๋อ
เก้าโมงครึ่งนะครับ
ครับ
นักเรียนเห็นวิดีโอครูไหมครับ
เห็นครับ
เห็นค่ะค่ะเห็นค่ะเห็นค่ะ
เห็นครับ
อ่าเห็นเต็มจอแล้วเห็นเต็มจอแล้วใช่ไหมครับ
เห็นครับ ใช่ครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวดูวิดีโอนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับแล้วครูจะสรุปนะครับ
ค่ะ
ครูขาไม่ได้ยินเสียงค่ะ
มีใครไม่ได้ยินเสียงไหมลูก
หนูค่ะหนูไม่ได้ยินค่ะ
ผมครับ ไม่ได้ยินครับ
ไม่
ไม่ได้ยิน
ได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
ไม่ได้ยินสักคนเลยเหรอ
ไม่ได้ยินเลยครับ
ไม่ได้ยินสักคนเลยเหรอ
ครับ
ไม่ได้ยิน
ใช่
ครับ
สักคนเลยเหรอ
ค่ะ
ใช่ครับ ไม่ได้ยินเลยครับ
มันมันเงียบเงียบมันไม่ได้ยินเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็เฮ็ดงานต่อ
เดี๋ยวครูโหลดลงในเครื่องก่อน ก็จะได้ยิน ไม่มีใครได้ยินสักคนเลยใช่ไหม ตอบแชร์กันนะครับ ครูโหลดลงในเครื่องก่อน เอาละ ลองดูทีนี้ ลองดูซิ ลองดูซิ ปึ๊บ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
อ่า ต้องโหลดลงเครื่อง ได้ยินแล้วนะทีนี้
ยังเลย
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ยินค่ะ
ไม่ได้ยินค่ะ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินครับ ไม่ได้ยินค่ะ
ครูค่ะไม่ได้ยินค่ะ
อืมอืมอืม
ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
อืม
ไม่ได้ยินเสียงเลยครับ
ใครได้ยินเสียงบอกครูหน่อย
ผมก็ไม่ได้ยินเสียงครับ ไม่ได้ยินค่ะ ไม่ได้ยินครับ
ใครใครได้ยินเสียงบอกครูหน่อย มีไหม
ตอนแรกมันได้ยินอยู่ครูอะ ตอนแรกมันได้ยิน หลังมาไม่ได้ยินแล้ว
ตอนแรกได้ยิน ตอนแรกได้ยินหลังจากนั้นไม่ได้ยินใช่ไหม
ครับ ครับ ตอนที่ผมบอกครูว่าได้
ไม่ได้
เดี๋ยวครูลองถอด
ลงไปเช่นรถยนต์ที่เปิดตัวในปี สองพันสิบเก้า ก็จะมีแต่รถยนต์รุ่นใหม่ๆที่เราสนใจจะค้นหาแบบนี้เป็นต้นค่ะ
ได้ยินไหม
ได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินไหม
ได้ยินแล้วค่ะ
ยังมีฟังก์ชันอื่นที่ ในการค้นหาของ
ได้ยินแล้วใช่ไหม
Google ได้ เช่น เครื่องหมายบวก
เออ
เพื่อช่วยค้นหากรุ๊ปเลือด เครื่องหมาย and sign เพื่อช่วยค้นหา Social Tag เครื่องหมาย and เมื่อค้นหาสองไอเดียที่เชื่อมโยงกัน เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เมื่อค้นหาข้อมูลเป็นเปอร์เซ็นต์ เครื่องหมายสกุลเงินเมื่อต้องการค้นหาราคา และเครื่องหมายแฮชแท็กเพื่อค้นหาหัวข้อเทรนด์ที่ใช้แฮชแท็กค่ะ
เติมความสามารถของ Google ให้วัยเก๋าได้ฟังอีกสักนิดนะคะว่า Google ยังทำอะไรให้เราได้อีกบ้าง สำหรับวัยเก๋าที่ชอบติดตามข่าวสาร ก็ไปอัปเดตกันได้เลยที่ Google News ซึ่งเราสามารถหาเฉพาะข่าวที่สนใจได้ และตั้งค่าให้ส่งข่าวนั้นๆ มายังอีเมลของเราได้อีกด้วย หรือวัยเก๋าที่ไม่อยากตกยุคก็ไปติดตามเทรนด์กันได้ที่ Google Trends ซึ่งเป็นเครื่องมือใช้วิเคราะห์ข่าวที่กำลังนิยมในโลกออนไลน์ และใช้ประโยชน์ในเชิงธุรกิจได้อีกด้วยล่ะค่ะ
และนี่แหละค่ะคือทริคการค้นหาจากการ search Google ง่ายๆ รับรองนะคะถ้าไป search ตามนี้จะเจอสิ่งที่คุณต้องการค้นหาได้แบบตรงใจมากขึ้น ลองใช้ดูนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของเก่งกับเก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ แล้ว เอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมเก๋าดิจิทัล
โอเคได้ยินได้ยินทุกคนนะครับ
ค่ะ
หูฟัง ถ้าปิดหูฟังแล้วถือไม่ได้ยินเออ อ้าวโอเคพอจะเข้าใจแล้วเมื่อกี้นะครับพอจะเข้าใจแล้ว มาทีนี้นะครับ อีกสิบนาทีเดี๋ยวครูสรุปเลยนะครับ อีกสิบนาทีเดี๋ยวครูสรุปเลยนะครับ การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับผ่านอินเทอร์เน็ตฟังไปแล้วเมื่อกี้นะครับจากสื่อวิดีโอที่พอเข้าใจง่ายนะครับ การค้นหาข้อมูลใช้โปรแกรมอะไรในการค้นหานะครับ เพื่อให้ตรง ข้อมูลตรงตามความต้องการและรวดเร็วนะครับ เมื่อค้นหาข้อมูลต้องพิจารณาความน่าเชื่อถือของข้อมูลอันนี้สำคัญที่สุดนะครับ และนำข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนั้นนะครับที่มีความสอดคล้องกันดูจากหลายๆแหล่งนะครับที่มีความน่าเชื่อถือนะครับเป็นสถาบันทางด้านการวิจัยสถาบันการศึกษามหาลัยพวกนี้นะครับเป็นสถาบันที่ มีความน่าเชื่อถือและเอาหลายๆสถาบันนี้มาเรียบเรียงสรุปเป็นความเข้าใจของของนักเรียนเองนะครับเช่นนักเรียนทำรายงานส่งครูหรือจะศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนักเรียนก็ต้องไปดูหลายๆที่นะครับที่มีความน่าเชื่อถือเอาข้อมูลที่ตรงกันนะครับ มาสรุปเป็นของตนเองนะครับเป็นองค์ความรู้ของตนเองครับอันนี้สำคัญนะครับ ใช้โปรแกรมอะไรในการค้นหาก็ใช้ Google ที่นักเรียนตอบครูมานะครับใช้ Google ใช้ YouTube นะครับ การค้นหาพวกรูปภาพวิดีโอต่างๆนะครับนะ ถ้าเป็นใน คอมพิวเตอร์นักเรียนก็จะส่วนมากก็จะใช้เขาเรียกว่า Web Search Engine นะครับก็คือพวก Chrome นะครับพวก ไอ อี ต่างๆนี้นะครับ การค้นหาผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับมีหลายเจ้านะครับที่ให้บริการนะครับที่ให้บริการก็ที่เธอคุ้นเคยที่สุดก็คือ Google นะครับ นะครับ Google ที่ใช้ในการค้นหานะครับแต่ยังมีอีกอีกตัวหนึ่งนะครับ Bing นะครับ Bing นะครับไม่รู้นักเรียนคุ้นหรือเปล่านะครับ Bing นี้ก็ใช้ในการค้นหาได้เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะคุ้นเคยกับ Google มากกว่านะครับแต่ครูก็คิดว่า Google น่าจะโอเคมากกว่านะครับเท่าที่ลองใช้นะครับเทคนิคในการค้นหาข้อมูลนะครับจากที่ดูวิดีโอเมื่อกี้นะครับก็คือการใช้เครื่องหมายคำพูดนะครับเครื่องหมายคำพูดเพื่อต้องการค้นหาประโยคหรือวลีนั้นเช่นการท่องเที่ยวทะเลในประเทศไทยนะครับมันก็จะไปค้นหาข้อความที่เป็นประโยคติดกันแบบนี้เลยนะครับทั้งหมดขึ้นมาให้เรานะครับจะไม่แบ่งเอาส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เครื่องหมายข้อความบางทีมันก็จะเอาพวกท่องเที่ยวบ้างเอาทะเลบ้างเอาประเทศไทยบ้างมาบวกๆกันนะครับมารวมๆกันนะครับ โอเค ต่อมานะครับการใช้เครื่องหมายบวกนะครับการใช้เครื่องหมายลบนะครับ การเครื่องใช้เครื่องหมายบวก นะครับนำคำที่ต้องการนะครับมาบวกกันว่าต้องการหาสองคำนี้นะครับลบก็หมายถึงสิ่งที่ไม่ต้องการนะครับเช่นล่องแก่งลบตากก็หมายความว่าค้นหาคำว่าล่องแก่งแต่ไม่เอาคำที่มีตากนะครับประมาณนี้นะครับ การระบุเว็บไซต์ไปเลย นะครับ ระบุเว็บไซต์ไปเลยการค้นหาเอกสารนะครับเช่นเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เป็นไฟล์ Word ไฟล์อะไรนักเรียนก็สามารถใส่แบบนี้ได้นะครับ การประเมินความน่าเชื่อถือพิจารณาความน่าเชื่อถือในประเด็นดังต่อไปนี้นะครับใครเป็นเจ้าของเว็บไซต์นะครับอย่างที่ครูบอกว่าเป็นมหาลัยเป็นสถาบันการวิจัยพวกนี้จะมีความน่าเชื่อถือมากกว่านะครับ ใครมี แหล่งอ้างอิงถูกต้องหรือไม่นะครับ นะครับผู้เขียนเป็นใครนะครับ วันที่เผยแพร่ข้อมูลด้วยนะครับว่าเป็นปัจจุบันหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางข้อมูลที่ล้าหลังหรือล้าสมัยแล้วอาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงได้นะครับ นะเช่นข้อมูลจำนวนบุคคลในอำเภอสูงเนินจำนวนบุคลากรในอำเภอสูงเนินจำนวนประชากรอะไรพวกนี้นะครับข้อมูลต้องเป็นปัจจุบันนะครับเพราะนั้นต้องดูวันที่ด้วยนะครับ ข้อมูลเหมาะสมหรือไม่นะครับมีความสมบูรณ์ของข้อมูลหรือไม่นะครับข้อมูลที่เผยแพร่นะครับครบถ้วนหรือไม่นะครับ อ่า วัตถุประสงค์ของผู้เขียนนะครับมีเจตนาแอบแฝง หรือไม่เช่นเผยแพร่เผยแพร่ความรู้นะครับหรือว่าต้องการเพื่อขายสินค้านะครับบางทีต้องการขายสินค้าเพราะฉะนั้นข้อมูลมันก็อาจจะ อาจจะมี ความเอ็นเอียงนะครับความเอ็นเอียงนะครับอ่าใบงานครูไม่ให้นะครับใบงานเพราะว่างานออนไลน์พวกเธอเยอะแล้วนะครับครูไม่ให้ก็สรุปตามนี้นะครับสรุปตามนี้การสืบค้นข้อมูล ในอินเทอร์เน็ตนะครับก็ไม่ยากนะครับก็ไม่ยากก็มีเทคนิคให้วันนี้ก็คือการค้นหาข้อความที่ที่เป็นวลีนะครับที่เป็นวลีนะครับโดยใช้เครื่องหมายคำพูดในการค้นหานะครับแล้วก็การใช้เครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบมาใช้ในการค้นหาข้อมูลนะครับแล้วก็ความน่าเชื่อถือของการค้นหาข้อมูลเป็นสิ่งที่ ต้องควรพิจารณาเป็นอย่างมากนะครับสรุปง่ายๆนะครับวันนี้ นะครับสรุปเนื้อหาในการค้นสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ส่วนใหญ่พวกเธอก็ใช้ Google นะครับ อ่าโอเคนะครับวันนี้สรุปเนื้อหาแค่นี้นะครับ ง่ายๆมีใครจะซักถามไหมครับ ฮัลโหล มีใครจะสอบถามอะไร
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะมีใครที่สืบค้นข้อมูลไม่เป็นมีไหมน่าจะไม่มีนะ
น่าจะเป็นในตัวชัวร์ละครู
ครับ
เออเว็บอะไรอ่ะ
ก็ ก็สรุปเนื้อหาวันนี้ นะครับการสืบค้นข้อมูลจาก อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สำคัญที่สุดก็คือความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับเพราะว่าทุกวันนี้
หนึ่งสอง เออ
ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตมีมากมายนะครับมีทั้งที่เป็นจริงแล้วก็เป็นเท็จนะครับ ส่วนใหญ่ทุกวันนี้จะเป็นเท็จมากกว่านะครับเพราะนั้นเราต้องพิจารณามีวิจารณญาณในการดูนะครับไม่ใช่ว่าจะไปปักหลักเชื่อเลย ไม่ใช่นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีมันสูงนะครับการตัดต่อภาพการตัดต่อเสียงแม้แต่การตัดต่อวิดีโอก็แล้วแต่นะครับเพราะนั้นเราเห็นแวบแรกเราอย่าเพิ่งปักใจเชื่อนะครับ ให้มีความเชื่อว่ามันมันจริงหรือไม่จริงก่อนนะครับทุกอย่างมันสามารถเมคขึ้นได้ใน ในทุกวันนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว วันนี้ เอาไว้แค่นี้ครูขอเปิดกล้องทุกคนหน่อยครับครูจะจับหน้าจอครับ เปิดกล้องทุกคนเลยลูกเปิดกล้องเห็นหน้านะครับ ครูจะจับหน้าจอนะครับ ฮัลโหลเปิดกล้องหน่อยครับ เปิดกล้องครับจะจับหน้าจอแล้วครับ เหลืออีกสามนาทีสุดท้ายจะตัดสองนาทีแล้ว หน้าจอก่อน เดี๋ยวคิดไปก่อนนะครับ ขึ้นนะครับเปิดหน้าจอไว้ก่อนนะครับ แปดนะครับแปด กันยา สองห้าหกสี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ เซฟหน้าจอพวกเธอไว้ก่อนนะครับ
ปักอ้อม
โอ้ ก็ ยังมีใครมาอีกไหม ก็วันนี้ก็ วันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้แหละนะครับ นักเรียน ก็ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพนะครับอยู่บ้านเรียนออนไลน์นะครับ งานก็อย่าให้ค้างนะครับ งานก็อย่าให้ค้างคา นะครับรีบเคลียร์งานตนเองให้เสร็จครับแล้วก็อย่าลืม
ใครมันโทรมานักหนาวะ
แล้วก็อย่าลืม ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่นะครับทำงานบ้านนะครับช่วยเหลือผู้ปกครองปู่ย่าตายายนะครับทำงานบ้านแล้วก็ดูแลตนเองนะครับอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะครับเพราะเรียนออนไลน์บางคนไม่ได้อาบน้ำนะครับกินข้าวให้ตรงเวลา นะครับ แล้วก็พักสายตาบ้างนะครับคือจะให้พักเข้าห้องน้ำห้องท่านะครับก่อนเรียนวิชาถัดไปนะครับจะเว้น ระยะเวลาให้นะครับให้ได้ทอดสายตาไปที่ที่อื่นบ้างนะครับไม่ได้อยากให้จ้องหน้าจอนานจน